สวัสดีค่ะ คณะค่ะศิษย์เก่าจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ คณะจะชวนรุ่นพี่มหาวิทยาลัยมหิดลมาพูดคุยถึงชีวิตการทำงาน และวิธีการสมัครงานยังไงให้ได้งาน รวมไปถึงเราจะไปรู้จักอาชีพต่างๆ จากหลากหลายคณะกันค่ะ และวันนี้ค่ะ เราจะได้คุยกับรุ่นพี่ที่ทำงานเป็นนักเทคนิคการแพทย์กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้เราจะได้คุยกับพี่เอิร์กกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นให้เอิร์กแนะนำตัวก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่เอิร์กนะครับภูริวัฒน์มิตรภูมิบูลย์ครับจบจากคณะเทคนิคการแพทย์สาขาเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลครับปัจจุบันเป็นนักเทคนิคการแพทย์ประจำ Health Lab Clinic ครับผม
โอ้โห เดี๋ยววันนี้เราจะได้คุยประสบการณ์ทั้งหมดของการเป็นนักเทคนิคการแพทย์เนาะ
ใช่ครับ
เริ่มต้นก่อนเลยบอกว่าเออเคยเล่าว่าเคยได้ไปทำงานจิตอาสาตอนช่วงโควิดระบาดใหม่ๆเนาะเป็นยังไงบ้างไปทำอะไรมาบ้างคะ
ใช่ครับพี่คณา เมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับ เมื่อตอนที่โควิดเริ่มระบาดในจีนมาแล้วครับ แล้วกำลังจะเข้าไทยครับ เหมือนตอนนั้นกระทรวงสาธารณสุขบ้านเราก็ได้มีการเกณฑ์นักเทคนิคการแพทย์นะครับ เข้าไปเรียนเกี่ยวกับการเก็บ swab ครับ หรือเราที่เรารู้จักกันว่า nasopharyngeal swab ครับ คือโดยปกติแล้วครับ โรคระบาดในเชิงเนี้ยครับ ยังไม่มีใครที่แบบได้ใช้
อืม
skill จริงอย่างจริงจังครับ จนจนมาเจอโควิด
อืม
สิบเก้า นะครับ ก็เหมือนเออก็ได้เข้าไปร่วมกับกลุ่ม
อืม
เอ็ม ที Hero ครับ เป็นกลุ่มนักเทคนิคการแพทย์จิตอาสาครับ เอาความรู้ที่ได้เรียนมาครับ มาใช้เก็บ swab จริง แล้วก็มาช่วยกับคนไทยจริงๆครับผม
แล้วตอนนี้เออก็ทำงานอยู่ที่ Health Lab Clinic ใช่ไหมคะซึ่งเป็นของเอกชนเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลูกค้าที่เข้ามารับบริการจากเราเนี่ยที่เราทำอยู่ตอนนี้เป็นกลุ่มคนแบบไหนบ้างอะคะ
คือจริงๆแล้วครับ โดยปกติคลินิกเอกชนครับ ก็คือจะรับลูกค้า walk in เขาเข้ามาใช้บริการโดยที่ไม่ได้มีการทำการนัดหมายล่วงหน้าครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าหลักครับ
อืม อืม
แต่หลังจากที่แบบพอยุคโควิดมาครับพี่คณะกลับกลายเป็นว่าพฤติกรรมผู้บริโภคครับ
อืม
มันมันเข้ากับคำว่า new normal ครับ โรงพยาบาลครับกลับกลายเป็นสิ่งที่ลูกค้าพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไปเนื่องจากว่ากลัวการติดเชื้อ ทางคลินิกเอกชนหลาย
อืม
ๆ ที่ครับ ก็เลยได้ลูกค้าในกลุ่มนี้เพิ่มเติมก็คือจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีการนัด follow up จากแพทย์ครับ แล้วจำเป็นต้องมีการตรวจเลือด
อืม
เขาก็จะสามารถนำใบตรวจจากแพทย์ครับมายื่นที่ lab เรา แล้วก็นำผลจาก
อืม
lab เราครับกลับไปยื่นที่โรงพยาบาลได้ครับผม
อ๋อ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็คือจะเป็นกลุ่มที่เขารู้สึกว่าอยากให้มาเจาะที่บ้านครับผมก็จะเป็นการเจาะเลือด้ถึงบ้านเลยใช่ครับ
อืม โอ อืมมันมีขั้นตอนยังไงบ้างการเป็นนักเทคนิคการแพทย์เนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน
ก็คือจริงๆแล้ว lab เอกชนเนี่ยครับค่อนข้างที่จะต้องเน้นมาตรฐานเพื่อให้ standard เข้าเทียมกับของโรงพยาบาลรัฐครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องเน้นมากกว่าเดิมก็คือการมี
อืม
Service Mind แล้วก็การให้บริการที่ดีครับ
อืม
เนื่องจากว่านักเทคนิคการแพทย์ใน lab เอกชนครับต้องมีการ interact กับคนไข้มากกว่าครับผม โดย process หลักๆในในการให้บริการนะครับก็จะเริ่มจากการที่ลูกค้า
อืม
walk in เข้ามาใน lab เราครับพี่คณะ
อืมค่ะ
เราก็คือจะต้องทำการให้คำแนะนำให้ให้คำอธิบายว่ารายการตรวจที่คุณลูกค้ากำลังจะตรวจนะครับ
อืม
คือ เป็นรายการตรวจอะไรเกี่ยวข้องกับระบบร่างกายในระบบไหนครับแล้วก็แจ้งเป็นแจ้งอัตราค่าบริการในเบื้องต้นแจ้งวิธีการเตรียมตัวก่อนเข้ารับบริการอย่างเงี้ยครับ
อืม
หลังจากที่เราให้ข้อมูลกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับก็จะเข้าสู่กระบวนการที่เป็นการลงทะเบียนครับก็คือ
อืม อืม
เราจะลงทะเบียนเก็บประวัติแล้วก็เป็นการ checklist สิ่งส่งตรวจว่าเราจะต้องเก็บสิ่งส่งตรวจอะไรจากลูกค้าบ้างครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเข้าสู่กระบวนการเก็บสิ่งส่งตรวจครับในการเก็บสิ่งส่งตรวจนะครับการ
อืม
service ของเราก็จะมีตั้งแต่ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงครับวัดความดันอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นการเจาะเลือดครับนอกจากเลือดแล้วจะมีอุจจาระมีปัสสาวะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่เป็นเทรนด์ใหม่ๆก็อย่างเช่นพวกการตรวจยีนหรือสารพันธุกรรมที่อาจจะต้องเป็นการ
อืม อืม อืมค่ะ อ๋อ
เก็บสิ่งส่งตรวจที่เป็นเยื่อบุกระพุ้งแก้มเพื่อเอาไปตรวจหาเม็ดเลือดขาวในน้ำลายอย่างเงี้ยครับหลังจากที่เราได้สิ่งส่งตรวจแล้วครับก็จะเข้าสู่ขั้นขั้นตอนของกระบวนการ pre-analytical ใน lab ครับก็คือเป็นการเตรียมสิ่งส่งตรวจให้เหมาะกับการนำไปตรวจในห้องปฏิบัติการครับอาจจะเป็นการปั่นเลือดปั่นแยกเซรั่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะเอาพวกสิ่งส่งตรวจครับ process เข้าไปในสู่ของขั้นตอนทางห้องปฏิบัติการก็ต้องดูว่าคุณลูกค้าครับต้องการตรวจรายการอะไรบ้าง
อืม
หลังจากนั้นก็คือพอเราได้ผลออกมาแล้วครับทางเอิร์กที่เป็นนักเทคนิคการแพทย์ครับก็ต้องมีหน้าที่ analyze ผลแล้วก็ดูว่าผลสอดคล้องกับประวัติที่เราซักคนไข้มาไหมก่อนที่จะรายงานผลให้ลูกค้าครับแล้วก็
อือฮึ
process สุดท้ายที่เป็นหัวใจในการทำงานของคลินิกเอกชนก็คือการ report ผลแล้วก็ให้คำแนะนำเบื้องต้นกับลูกค้าครับแต่ถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีพารามิเตอร์ที่จะเป็น
อืม
abnormal สูงๆอาจจะเป็น low หรือ high ก็ได้ไงครับเราก็จะมีการทำการโทร
อืม
consult ครับเพื่อให้เขาเห็นแนวทางแล้วก็ให้เขาวางแผนที่จะปรับ
อืม
behavior ครับแล้วก็เพื่อให้คุณลูกค้าครับได้รู้ว่าควรจะพบแพทย์หรือควรจะทำอย่างไรต่อไปเพื่อให้ quality of life เขายังคงดีอยู่ครับผม
แล้วเอิร์กไปเจองานนี้ได้ยังไงอะคะ
หลังจากที่เอิร์กได้ไปทำงานจิตอาสาครับ
อืม
เหมือนก็ได้ connection จากรุ่นพี่อย่างเงี้ยครับก็เลยเอิร์กก็เลยได้โอกาสที่จะได้เข้าเข้าเป็นนักเทคนิคการแพทย์ในคลินิกแห่งนี้ครับแต่สำหรับน้องๆคนอื่นนะครับที่ที่กำลังมองหางานในสายเทคนิคการแพทย์นะครับจริงๆแล้วมันก็จะมี
ค่ะ
ใน Facebook ครับที่ชื่อว่ากลุ่มเทคนิคการแพทย์สนทนาครับก็จะมีการที่รุ่นพี่ที่เขาทำงานตามบริษัทต่างๆหรือโรงพยาบาลเนี่ยครับเอาอาชีพหรือเอา
อืม
job หรือตำแหน่งงานที่ว่างครับมาโพสต์ประกาศว่าตรงตรงนี้โรงพยาบาลนี้เปิดนะหรือมีงานพาร์ทไทม์อะไรตรงไหนเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือไลน์ชั้นปีครับที่จะมีรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็มีอาจารย์อยู่ครับก็คือต่างคนก็คือเหมือนต่างที่จะคอยช่วยเหลือกันครับแนะนำกันมาว่ามีงานที่ไหนเปิดรับสมัครอย่างเงี้ยครับผม
อืม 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 อืม
ในการทำ portfolio ครับก็อยากจะแนะนำน้องๆว่าอาจจะให้น้องๆประเมินนิดนึงว่าน้องๆอยากจะสมัครเข้าไปที่ที่หน่วยงานหรือองค์กรใด
อืม
อาจจะต้องไปศึกษา culture หรือ อัตลักษณ์ขององค์กรเพื่อปรับพอร์ตหรือปรับจุดเด่นที่เราต้องการชูโรงของเราครับให้เข้ากับ culture เขานิดนึง
อ่า อ่า
อาจจะเป็นในส่วนของเรื่องสีไหม หรือ vision ของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเขาอยากได้เด็กประมาณไหนอย่างนี้ครับขั้นตอนต่อไปคือจะเป็นขั้นตอนที่สำคัญของทุกที่ที่จะต้องมีแน่นอนก็คือการสัมภาษณ์ครับจากที่ได้มีประสบการณ์ครับเขาเหมือนพยายามมองหาคนที่ไม่ใช่เด็กที่เก่งที่สุดครับแต่เขาอยากได้เด็กที่พร้อมเรียนรู้ครับมี
อืม อืม อืม
มีมุมมองที่แบบเป็น positive ครับมีทัศนคติที่ดีแล้วก็เหมือน willing to learn ตลอดเวลาครับผม
มีการสอบใบประกอบวิชาชีพอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ๋ออันเนี้ยเป็นมีขั้นตอนการสอบอะไรยังไงบ้างอะคะ
ครับพี่คณะ การสอบก็จะแบ่งเป็นช่วงเช้ากับช่วงบ่ายครับโดยเป็นการวัดหรือประเมินความสามารถศักยภาพที่เราได้เรียนรู้มาตลอด สี่ ปีครับ
อืม
session เช้าก็จะวัดเป็นในส่วนของกฎหมายแล้วก็จรรยาบรรณของวิชาชีพครับแล้วก็มาตรฐานของงานวิชาชีพครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีในส่วนของวิชาเคมีคลินิกแล้วก็จุลชีววิทยาหรือที่เรารู้จักกันก็คือแบคทีเรียราและไวรัสครับภาคบ่ายก็จะเป็นวิชาที่
อ๋อ
หนักกว่าภาคเช้าครับ
อืม
ครับผมก็จะคือจะเป็นในส่วนของวิชาภูมิคุ้มกันวิทยาครับการวินิจฉัยปัสสาวะและสารน้ำอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของจุลทรรศนศาสตร์แล้วก็โรคติดต่อทางพยาธิครับผมน้องๆที่กำลังจะจบปีสี่ครับก็คือต้องติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ของสภาเทคนิคการแพทย์นะครับหรืออาจจะเป็น Facebook ของสภาเทคนิคการแพทย์ก็ได้ครับคือเหมือนสภาเขาจะมีการประกาศเป็น announcement letter ออกมาครับ
อื
ว่าจะมีการจัดสอบในช่วงเดือนไหนแล้วก็น้องๆอาจจะต้องติดตามข่าวสารนิดนึงเพราะว่าน้องๆอาจจะต้องอัปโหลดในส่วนของเอกสารการสมัครแล้วก็พวกใบ
ม
transcript เพื่อขอเข้าสมัครครับผม
แล้วอย่างนี้ soft skill บ้างล่ะคะมี soft skill อะไรบ้างที่จำเป็น
soft skill ที่จำเป็นเลยคืออาจจะต้องเป็นในทักษะของในแง่การสื่อสารครับที่คณะ
อืม
สื่อสารยังไงที่เหมือนเราจะ translate ความความเป็น science ของเราครับ
อืม
ผสมกับ art art คือทักษะในการพูดในการเรียบเรียงคำแล้วจะ deliver ให้คนฟังรู้เรื่องหรือว่าเราจะถ่ายทอดยังไงให้เขาฟังแล้วเขาเข้าใจง่ายการให้คำแนะนำการมี
อืม
service mind ที่ดีรวมไปถึงอาจจะต้องมี
อืม
management skill เพราะว่าเนื่องจากการทำงานใน lab เอกชนนะครับที่คณะเหมือนคลินิกเปิดคลินิกปิดอย่างเงี้ยครับระหว่างวันเราต้องทำงานให้ได้ on process แล้วก็ลูกค้าก็ต้องได้ผลตามเวลาเงี้ยครับแล้วก็อีกทักษะสุดท้ายที่สำคัญคือ creativity หรือแบบความคิดสร้างสรรค์เงี้ยครับเพราะว่าการทำงานในคลินิกเอกชนครับพี่คณะ
อ๋อ ค่ะ
เราอาจจะต้องมีการคิดคอนเทนต์หรือพยายามหาคอนเทนต์อะไรที่
อืม
อยู่ในโลกโซเชียลครับเอามาโปรโมทหน้าเพจเราเพื่อดึงความสนใจของลูกค้าให้เขาสนใจที่จะตรวจสุขภาพหรือสนใจที่จะหันมามองสุขภาพตัวเองมากขึ้นครับผม
อืม อื มทีนี้สตาร์ทเงินเดือนเนี่ยมันเริ่มต้นที่ประมาณเท่าไหร่อะคะอืม
ในส่วนของของเอิร์คครับที่ด้วยความที่เป็นคลินิกเอกชนครับคลินิกเอกชนส่วนใหญ่ก็จะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ
อืม
หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น ครับผมไม่รวมค่าใบประกอบแล้วก็ไม่รวมค่า
อืม
โอ ที ครับผม
ทีนี้เรื่องของความต้องการในตลาดเนาะของสาขาอาชีพเนี้ยมันมีความต้องการมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับ ถ้าบอกไปพี่คณะอย่าตกใจนะครับ คือ
เตรียมตัวตกใจ
<laughs> สาขาเทคนิคการแพทย์นะครับพี่คณะทั่วประเทศนะครับที่จบเทคนิคการแพทย์และมีใบประกอบจริงๆณปัจจุบันนะครับมีประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนทั่วประเทศครับ
<laughs> หุย
ใช่ครับแค่ สองหมื่นห้าพัน คนนะครับถ้าเทียบกับประชากร
โอ้
หกสิบหก ล้านคนเท่ากับนักเทคนิคการแพทย์หนึ่งคนนะครับต้องดูแลคนไข้ประมาณ สองพันหกร้อย ถึง สามพัน คน
โอ้โห
ครับผม ก็เลยกล้ากล้ากล้าที่จะบอกกับพี่คณะแล้วก็กล้าที่จะบอกกับน้องๆทุกคนนะครับว่าถ้าน้องจบเทคนิคการแพทย์มาสอบใบประกอบผ่านน้องไม่ตกงานแน่นอนครับ
อืม คือมีคนรอให้ <laughs> มีคนรอให้มาทำงานเถอะ
มีคนรอแน่นอนครับ ใช่ครับ
สำหรับคนที่จบเทคนิคการแพทย์มาเนี่ยมันมีเส้นทางสายงานอะไรบ้าง option อะไรบ้างให้เขาเลือกหลังจากเขาจบแล้วอะค่ะ
หน้างานมีความเปิดกว้างมากขึ้นครับก็จะมีในส่วนของตำแหน่งที่จะเป็น
อืม
Sales and Marketing ประจำบริษัทที่ขายเครื่องมือแพทย์
อืม
น้ำยาแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างเงี้ยครับพี่คณะอีกส่วนหนึ่งก็เป็นที่เขาเรียกว่า Product Specialist ครับ Product Specialist เนี่ยก็คือจะทำงานในบริษัทที่เกี่ยวกับเครื่องมือการแพทย์น้ำยาทางการแพทย์เหมือนกันครับแต่จะมีความ
อืม
Special ในแง่ของว่าเราต้องรู้ว่าอุปกรณ์หรือน้ำยาที่เราจะเอามาขายเนี่ยครับ
อืม
มีจุดเด่นตรงไหนที่ควรนำเสนอ
อืม
ใช่ครับความไวในการตรวจความจำเพาะความแม่นยำในการตรวจสูงกว่าหรือดีกว่าแบรนด์ที่มีอยู่ในท้องตลาดยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับอันนี้จะเป็นหน้าที่ของ
อืม
Product Specialist ครับแล้วก็น้องใหม่ล่าสุดเลยครับหลังจากที่มีเจ้าตัวโควิดเข้ามาครับ
อืม อืม
จะมี job หนึ่งที่เขาเรียกว่า regulatory affairs ครับก็คือหรือที่เขาเรียกว่า อาร์ เอ ครับก็คือจะเป็นคนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเตรียมเอกสารในการยื่นขอ อย.ในการจดนำเข้าเครื่องมือแพทย์ครับก็คือจะเป็นคนที่
อ๋อ
contact กับ ออย. โดยตรงครับผมใช่
อืมสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้เอิร์กฝากคำแนะนำเนาะให้กับน้องๆที่เอ่ออยากทำงานในด้านเทคนิคการแพทย์
คือพี่อยากแนะนำว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ตอนเราเราเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ครับ
อืม อืม
คือเราจะเริ่มเข้าสู่วิชาชีพจริงๆนะครับช่วงประมาณปีสอง
อืม
อยากให้น้อง enjoy ครับแล้วก็เหมือนพยายามทบทวนเนื้อหาที่ที่ได้ร่ำเรียนมาตอนในช่วงหลังจากปีสองเนี่ยครับแล้วก็เหมือนเป็นการวางแผนเตรียมตัวที่เราจะต้องสอบใบประกอบในอนาคตถ้าน้องตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทครับพี่รู้สึกว่าน้องทุกคนทำได้แน่นอนแล้วก็แบบไม่ไม่ต้อง
ค่ะ
pressure ตัวเองครับเพราะว่าเพื่อนๆอาจารย์รอบๆคือจะคอยช่วยเหลือเราตลอดแน่นอนครับผม
อืม อืมโอเคเลยค่ะโอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณเอิร์กมากๆเลยนะคะที่
ขอบคุณมากครับ
ได้ทั้ง practical tips ต่างๆเนาะเทคนิคเคล็ดลับแล้วก็ได้ประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับน้องๆที่สามารถตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นว่าอยากทำงานที่ไหนแบบไหนนะคะวันนี้ต้องขอบคุณเอิร์กมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ขอบพระคุณครับ